สวัสดีครับ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ขณะนี้ก็เวลาเกือบจะ สิบสองนาฬิกาแล้วครับ เรายังคงสเปรย์น้ำให้กับทุเรียนเหล่านี้นะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนอายุ ห้า ปี หก ปีที่สวนเล็กๆหลังบ้านเรานะครับ ช่วงนี้ใบยังไม่แก่เต็มที่ เรายังคงให้น้ำเป็นวงกว้างอยู่เพื่อที่จะเป็นการให้ความสมบูรณ์ให้ความชุ่มชื้นและก็เป็นการสะสมอาหารของใบที่สองของ ทุเรียนชุดนี้นะครับ เรามาดูต้นนี้นะครับใบสองของเรานั้นเริ่มที่จะ แก่แต่ว่ายังไม่เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงยังคงให้น้ำและสะสมความสมบูรณ์ต่อไปอยู่ นะครับคิดว่าอีกสักประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันข้างหน้า ต้นเหล่านี้ใบก็คงจะเขียวแก่เข้มนะครับพร้อมที่จะต้อนรับฤดูหนาวแล้วก็ลุ้นออกดอกกันนะครับ อายุก็ห้าปีหกปีนะครับสำหรับต้นทุเรียนที่นี่นะครับ สำหรับที่อื่นเท่าที่เราได้ดูตามสื่อต่างๆนะครับเราก็จะเห็นว่าต้นทุเรียนของเขานั้นสะสมอาหาร ใบเขียวเข้มปีเลยนะครับแต่ว่าของที่นี่จังหวัดบึงกาฬเนี่ย เรายังไม่แก่เต็มที่ครับยังไม่เขียวเข้มเต็มที่ก็คงจะทยอยตามหลังเขาไปแล้วครับเพราะว่าที่อื่นๆเขาพร้อมแล้วนะครับพร้อมที่เขาจะต้อนรับฤดูหนาว พอหนาวมาเขาก็คงจะได้ลุ้นดอก แต่ของเรานี่ก็คงจะรอ รอช้าไปกว่าเขาไม่น้อยกว่ายี่สิบวันแล้วครับถึงจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นดอกกับเขานะครับเราก็สะสมอาหารไปพลางๆก่อนครับลักษณะการให้น้ำของเราก็จะให้เป็นสปริงเกอร์ก่อนเรายังไม่ เรายังไม่ อดน้ำนะครับดูครับสายลมที่บึงกาฬขณะนี้กำลังมีลมพัดมาเป็นระยะระยะครับ ช่วงจังหวะที่ลมพัดแบบนี้นะครับก็จะทำให้ใบ คายน้ำดีแล้วก็ดูดน้ำดีครับเราจึงส่งเสริมจังหวะนี้เราจึงส่งเสริม ความสมบูรณ์ทางดินนะครับตอนเย็นนี้เราจะทำการพ่น น้ำหมักให้ทางดินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเว้นมาได้สามวันแล้วเรายังไม่ได้ให้น้ำหมัก ทางดินนะครับ การสะสมของเราสะสมความสมบูรณ์นี่เราจะ เน้นหนักสะสมไปในแง่ของ อินทรีย์นะครับอย่างที่เห็นอยู่ในถังกะละมังนี้นะครับก็จะเป็นพวก น้ำหมักที่เราทำไว้เราทำผลิตน้ำหมักขึ้นใช้เองครับเป็นน้ำหมักที่ เป็นสูตรสะสมสะสมอาหารเพื่อที่จะเอาดอกครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ <coughs> ใบที่สอง ใบที่สองนี่ผมก็จำไม่ได้นะครับว่าแตกยอดอ่อนมาในช่วงไหน น่าจะเป็นแตกยอดอ่อนมาในช่วง เดือนกันยายนนะครับหรือไม่ก็กลางๆเดือนกันยาขณะนี้ วันที่ห้าพฤศจิกายนครับ ก็ยังไม่เขียวแก่เข้มเต็มที่ครับถือว่ายังไม่พร้อมอย่างต้นนี้ครับ ก็ออก เพิ่ <coughs> งจะเพสลาดครับแตกยอดมาน่าจะหลังเขาหน่อย ส่วนต้นอื่นๆก็ใกล้เคียงกันครับ เรากำลังสะสมอาหาร <laughs> สะสมความสมบูรณ์อยู่ นะครับก็ น่าจะได้ อีกสักประมาณนู่นละครับ เดือนธันวาคม เราถึงจะได้มีสิทธิ์ลุ้นดอกกับสวนอื่นๆนะครับตอนนี้เรา ก็ได้แต่รักษาใบก่อนครับเอาใบให้อยู่ก่อนรวมทั้งให้น้ำ เป็นแนวๆกว้างๆไว้ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า ในช่วงที่ เข้าสู่ฤดูหนาว เดือนธันวาคม ที่บึงกาฬจะออกดอกไหมนะครับก็ต้องรอลุ้น ปัจจัยในการที่เขาจะออกดอกนะครับก็หนึ่งความสมบูรณ์ของ ต้นความหนาแน่นของใบความพร้อมของต้น แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของสภาพอากาศ หรือว่าสิ่งเร้า ความหนาวความแห้งแล้ง สิ่งเร้าต่างๆเหล่านั้นแหละครับเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้ทุเรียน เริ่มออกดอกเราก็พยายามที่จะเรียนรู้พยายามที่จะเก็บข้อมูลนะครับในการที่จะนำไปใช้ในปีถัดๆไป นะครับ ที่นี่จังหวัดบึงกาฬนะครับพบกันเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ